มาเช็ดขี้ตากันลูก อันหนูจะนอนอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณลูก เช็ดขี้ตาก่อนนะครับคุณลูก เช็ดขี้ตาก่อน ขี้ตายิ่งเยอะอยู่นะลูก นอนทั้งวันมันไม่ดีนะลูก หือ เอะอะอะไรก็จะนอน เอะอะอะไรก็จะนอน ขี้เกียจมากนะเราเนี่ย อืม หือ มันขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอ หือ บอกแม่กัน มันขี้เกียจ หนูขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณลูก หือ หนูขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอครับ หือ ยิ่งตาบอดยิ่งขี้เกียจใช่ไหม นอนอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะ ดู หลับเนี่ย ขนาดนั่งก็ยังหลับได้นะคะ <laughs> อุ้ย เด็กชาย ดื้อจริงๆ แม่เช็ดขี้ตาเช็ดตัวให้ สกปรก ไปเดินขี้ดินมาเมื่อเช้าเนี่ย เป็นไง หืม หืม ยิ่งตาบอดยิ่งขี้เกียจนะหนูเนี่ย หืม บอกเขานะ ยิ่งตาบอดหนูยิ่งขี้เกียจ หนูนอนอย่างเดียวเลยเหรอลูก หืม หนูจะนอนอย่างเดียวไม่ได้นะลูก ไปเดินยืดเส้นยืดสายมั่ง เดี๋ยวจะเป็นง่อยเอาลูก แค่ตาบอดก็พอแฮงแล้วนะลูก จะได้ร่างกายแข็งแรง นอนทั้งวันมันไม่ดี นอนทั้งวันมันไม่ดีนะครับคุณลูก หืม โอ้โห ไม่คิดจะกระดิกเลย เป็นไง เนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงหมาตาบอด สุขสบายเหลือเกิน คนเป็นแม่โอ้โห เหมือนคนบ้านะคะ ใช้แต่เสียง มันเขาไม่ได้ยินนะคะ ต้องใช้เสียงเรียก เวลาเขาไปไหนเดินจะไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย ต้องตามทุกฝีก้าว ไม่งั้นไปเจอหมาใหญ่กัดเอาอีก บางทีก็เหนื่อย เหนื่อยแต่ก็ต้องทำ เพราะมันเป็นหน้าที่ เพราะเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดแล้ว เราก็ต้องเลี้ยงเขาต่อไป จนกว่าจะไปจากกันใช่ไหมลูก หือ ใช่ไหมครับคุณลูก